ลำดับถัดไปนะครับก็เป็น สถานทูตของ สหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยนะครับก็มีคลิปมาฝากอวยพรพี่น้องคนไทยในวันสงกรานต์เช่นเดียวกันครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับท่านที่บรรเลงเปียโนให้เราฟังเนี่ยนะครับอย่างไพเราะเพราะพริ้งเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นท่านทูตมาร์ค กูดดิ้งนะครับเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทยนะครับบอกว่านี่ไม่เคยบรรเลงเพลงสงกรานต์ให้ใครฟังมาก่อนเลยเนี่ยนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่คนไทยได้รับฟังกันนะครับ
ค่ะ